การเงินและโชคลาภของชาวราศีธนู ราศีธนูอาจจะแตกต่างไปกว่าคนทั่วๆไปตรงที่อาชีพและการงานของชาวราศีธนู มักจะเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับการศึกษาหรือวิชาการ เป็นครูอาจารย์ หรือเป็นผู้พิพากษานักกฎหมาย เป็นนายทหาร ซึ่งอาชีพเหล่านี้ชาวราศีธนูจะเป็นผู้ที่อยู่ในฐานะผู้นำหรือไม่ก็เป็นผู้บริหาร และเป็นผู้ทำหน้าที่ปกครอง เพราะฉะนั้นรายได้และโชคลาภของชาวราศีธนู จึงเป็นโชคลาภและรายได้ที่มาจากการให้ของคนอื่น หรือการตอบแทนความรู้ความสามารถในการรับผิดชอบงานในตำแหน่งหน้าที่ มากกว่าการที่จะทำมาหาได้ในการซื้อมาขายไป สับเปลี่ยนนู่นนี่เหมือนชาวราศีอื่นๆ อาชีพของชาวราศีธนูจะเป็นไปตามจังหวะอย่างช้าๆ หนักแน่นมั่นคง ค่อยๆขยายตัวไปตามจังหวะ แม้แต่เขาจะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการค้าขาย หรือแม้แต่จะเป็นผู้อำนวยการของสำนักงานใหญ่ๆ เช่น ธนาคารหรือองค์กรใดก็ตาม เขาจะขึ้นมาอย่างไม่มีความเสี่ยง หรือขึ้นมาด้วยเงินและโชคลาภที่มีอยู่ตามปกติ ซึ่งจะแตกต่างกว่าคนอื่นตรงที่ว่าเขาเป็นคนที่มีโอกาส และความสามารถที่จะก้าวขึ้นมาสู่ตำแหน่งนั้น มากกว่าคนอื่น ด้วยความเหมาะสมหรือด้วยความรู้ความสามารถอันเป็นที่ยอมรับของเขานั่นเอง เขามักจะเป็นคนที่ไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงินมากนัก เพราะเขาจะไม่ยอมเสี่ยงในเรื่องของการเงิน คือหากเขาไม่พอที่จะใช้มัน เขาก็จะใช้จ่ายเท่าที่เขามี หรือถ้าเขาไม่มองว่าเงินของเขานั้นมันจะงอกขึ้นมาได้อีก เขาจะไม่ลงทุนอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว นั่นคือสาเหตุและที่มาของโชคลาภที่ไม่เคยมีที่สิ้นสุดของเขา